ขอสวัสดีนะคะ วันนี้วันหยุด ที่บ้านแสงคำฟ้านะคะ ก็จะมีการขุดบ่อน้ำสร้างนะคะ
เอา
ก็ <coughs> ขุดได้ 2-3 วันแล้ว
อันหนึ่งสองสาม
ก็อยากจะนำเสนอให้กับแฟนคลับของแสงคำฟ้าได้เห็นนะคะ ว่าต่อไปนี้บ้านแสงคำฟ้านี่จะเปลี่ยนใหม่นะคะ แบบพึ่งตัวเอง คือเราจะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์ ที่มันอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ทุกคนก็มองข้ามนะคะ
เอา
ก็จะใช้พลังงานที่เราไม่สามารถ
ก็มีน้ำแล้วเอาขึ้นง่ายดีจังตา
เอา
ที่จะไป control อะไรกับเขาได้ แล้วแต่เขาอย่างค่าไฟแล้วแต่จะขึ้นค่าน้ำก็แล้วแต่จะขึ้น ต่อไปนี้แสงคำฟ้าจะทำใหม่นะเปลี่ยนระบบชีวิตใหม่เลยนะคะ คือหนึ่งจะทำพลังงานโซลาร์เซลล์
อันน้ำบอกแล้วเร็วๆตา
คือ
ไวไว
พลังงานไฟฟ้าจ่ายทุกระบบในบ้านทั้งไฟฟ้าแอร์
เอาขึ้นง่ายดีจังทีนี้
หม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้าอะไรใช้
เอา
พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ และสำหรับที่ท่านเห็นนี่ก็คือ บ่อน้ำสร้างน้ำบ่อนะคะ ขุดเพื่อจะเอาน้ำขึ้นมาใช้ โดยเราจะไม่ใช้ประปาหมู่บ้านหรือประปาภูมิภาคเลยนะคะน้ำไม่มาหรือยังไงเราก็ไม่สนไม่เกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำบ่อน้ำก็จะสะอาดจากธรรมชาติเพราะผ่านการกลั่นกรองจากชั้นหินต่างๆถ้าจะเป็นน้ำประปามันต้องใช้คลอรีน หรือว่าถ้าน้ำแห้งหรืออะไรต่างๆ ท่อตันท่อแตกเนี่ยหยุดเลยนะคะ ชีวิตเราก็จะมีปัญหากระทบกระเทือน
ที่ข้าคุก
ไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ
เนี่ย
ต่อไปนี้
นับหนึ่ง
เราสามารถกำหนดทิศทางชีวิตเราได้จากสิ่งที่มันย้อนไปที่อดีตเลยนะคะบ่อเมื่อก่อนก็จะมีนะคะ ทุกบ้านจะมี เดี๋ยวนี้เขาจะถมหมดเลย แล้วก็จะมาใช้น้ำประปาหมู่ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านหรือส่วนภูมิภาคหรืออะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่จะน้ำขาดแคลนเพราะพวกเรานี่ก็จะทำลายธรรมชาติไปเยอะนะคะ นี่ก็ที่เห็นก็คือคุณตาวัย90นะคะ ท่านขุดลงไปแล้ว3 เมตร ตอนนี้นะ
นี่ก็คือ
ตอนนี้ก็เจอน้ำแล้วนะคะ น้ำประปาเอ้ยไม่ใช่ น้ำจากธรรมชาติแหล่งน้ำธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ ชั้นที่มันซึมอยู่ในข้างใต้นะคะ ที่ฝนตกลงไปนานๆ หรือว่าไอ้มันเป็นน้ำที่มันอยู่ในธรรมชาตินั่นแหละค่ะ ก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ จริงๆน้ำจะใสนะคะ นี่คุณตากำลังขุด ความกว้างของบ่อก็ประมาณเมตร 20นะคะ แล้วถ้าขุดน้ำมันน่าจะประมาณ6 เมตร 7 เมตรเลยนะคะ ถึงจะ ได้พอดี แล้วก็เอาท่อมาลงนะคะ แล้วก็จะโผล่ขึ้นมาจาก 50-60 เซน 50-60 เซนนะคะ กันตกแล้วก็เพื่อ สวยงามด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านดูเลยนะคะ อันนี้ก็อยู่ระหว่างขุด บ่อ ใส่ท่อก็คงยังไม่ได้ใส่รอก่อนนะคะ ดู หลังจากขุดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คงจะต้องใช้ submerse หรือ submerse ถูกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เพื่อจะดูดสูบน้ำขึ้นมาเพื่อรดน้ำผักหรืออะไรต่างๆ อาบน้ำต่อไปก็จะไม่ซื้อน้ำกินนะ ก็จะใช้น้ำตรงนี้กินเลยนะคะ แล้วจะมีการกรองอีก ระดับหนึ่ง เพื่อให้ได้กินไปไม่เป็นตะกอนเดี๋ยวจะเป็นนิ่วซะก่อนนะคะ คือต่อไป บ้านแสงฟ้านะคะ ก็จะแบบคือไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรนะจะลงทุนทีเดียวนะ ว่าน่าจะใช้งบประมาณ ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดหลายแสนนะคะ 4-5 แสนนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะไม่ต้องใช้อะไรเลย รถก็จะเป็นรถไฟฟ้าก็จะ เสียบปลั๊กจากไฟฟ้าอยู่นี่ทุกอย่าง แล้วก็ระบบน้ำหยดอะไรต่างๆรดน้ำผักก็จะ อยู่ในนี้เลยค่ะ วงจรตรงนี้เลย จบเลยนะคะ นะ อันแสงฟ้าก็จะติดแอร์2ตัวของต้องติดอินเวอร์เตอร์ด้วยนะคะสำหรับใช้
ไวไวตา
กับไฟฟ้าตรงนี้เดี๋ยว เพราะว่า เป็นพลังงานทดแทนจริงๆนะคะชีวิตเราจะเปลี่ยนชีวิตเราจะเปลี่ยนเลยนะคะ
มีน้ำหล่อเลี้ยงกระป๋องกระแป๋งแล้วไม่ติดไวไวทำได้ไว
เราทำเองทุกอย่างชีวิตเราจะเปลี่ยน นะแล้วก็ลงทุนหน่อยฮะเงินที่ได้ก็จะกู้มานะคะกู้มาทำนะคะดีกว่ากู้ไปทำอย่างอื่นนะคะดีกว่ากู้ไปเล่นหวยเล่นการพนันหรืออะไรต่างๆเรากู้มาทำสิ่งนี้ก็ถือว่า คุ้มค่านะคะกับชีวิตของเรา อีกไม่นานแสงฟ้าเกษียณเงินก็จะหมดหนี้นะคะแต่กว่าจะหมดก็ต้องเหมือนกันนะทุกวันนี้มันไม่ได้นะคะถ้าไม่กู้อ่ะ
เอาอีกครับเอาอีกเอาอีก
มันจะไม่มีเงินนะคะท่านจะเห็นนะคะนี่ คือมันวิถีชีวิตบ้านๆเลยจริงๆนะคะไม่ได้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะทุกท่าน ดูค่ะ ไฮเทคอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่เครื่องมือเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่มีค่ะตั้งแต่การที่หาแหล่งน้ำหาวิธีการแบบธรรมชาติโดยการหาน้ำหาจากน้ำตรงไหนเป็นแหล่งน้ำอะไรนี่ก็เป็นแบบวิธีธรรมชาตินะคะ ก็คือเป็นของช่างเอทำได้นะเขาก็ มาหาให้นะคะ ก็ได้คุณพี่ทั้งสองนะคะ คุณพี่เลิศนะ กับคุณพี่หลิดของเรานะคะเนี่ย
แข็งแรงครับแข็งแรงครับ
มาทำให้แข็งแรงนะคะ
<laughs>
จะปกจะทำเป็นอย่างโอ้สุดยอดนะเดี๋ยวแสงคำฟ้าจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะทำเสร็จแล้วก็จะมาอัปเดตพลังงานแสงอาทิตย์
แข็งแรงครับแข็งแรง
พลังงานโซลาร์เซลล์ต่างๆนะคะตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างที่เรา สั่งซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะฮะ ก็ค่าจ่ายตอนนี้ก็แสนกว่าบาทแล้วนะคะยังไม่จบเลยนะคะ ทุกท่านก็ดูฮะ ก็ลงทุนหน่อยชีวิตก็จะเปลี่ยนนะฮะ ฝนตกลมพายุมาน้ำไม่ส่วนใหญ่ไฟไม่มาน้ำมันก็จะไม่ไหลด้วยนะคะไม่รู้เป็นอะไรเขาจับมือกันหยุดทำงานพร้อมกัน ชีวิตเราก็จะลำบาก ต่อไปนี้ไม่กระทบกับชีวิตเราแล้วนะคะ อยู่ชีวิตเรา มันจะติดตรงที่ Wi-Fi นะคะเราต้องมาจ่ายพวกอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆวันหนึ่งถ้าเราทำสัมปทาน เกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณได้ที่มาลงไว้ที่บ้านของใครเราทำได้เราก็จะทำนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะอัดคลิปนานเกินไป ท่านจะเบื่อแล้วก็มันจะอัดไม่ได้นานนะคะลงไม่ได้เยอะมันก็ขอสวัสดีนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตก่อนนะคะคุณตายิ้มหน่อยหันขึ้นมา <laughs> อันนี้ค่ะคุณตาของเราซิ่งมากสวัสดีจ้า